สวัสดีจ้า สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะ คำแพง สวัสดีจ้าหน่อย <laughs> เห็นหยังอยู่ลูกหืม บายบายไปใส่ สิบายไปใส่นี่เนาะ วันนี้เอาภาพบรรยากาศคำแพงกีดื้อมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องอีกแล้ว เมื่อวานนี้คำแพง ซี่ให้อยู่ท้ายรถ มอเตอร์ไซค์อีกก็ออกอีกเนาะค่ะ เอฟ ซี บัดนี้เมื่อวานนี้เพิ่นว่ายังบ่ ยังบ่ออกแต่ศูนย์หก ก็มาออกศูนย์หกอีหลีเนาะค่ะ เอฟ ซี แต่ว่าเพิ่นซื้อหน่อยนึงเพิ่นได้หน่อยนึงเนาะ บ่ได้ซื้อหลาย ซื้ออันถูกถูกฮานอยพิเศษแล้วบ่เซาเนาะค่ะก็เลยเล่นต่อเล่นต่อก็เลยเสียซ้ำ <laughs> นั่นแหล้วมักโลภมากเนาะค่ะ เอฟ ซี โลภมากหลายบ่ได้ซ้ำเนาะ เสียคืนซ้ำเนาะถ้าถ้าถูกแล้วให้เซาเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะผู้ใดถูกแล้วให้เซาเนาะ อย่าเล่นต่อนะคะ คำแพง วันนี้จะออกตัวไหนบอก เอฟ ซี หน่อย ฮะ เออวันนี้จะออกตัวไหนเอาไปเอาดู เอาตัวไหน ออกตัวไหนคะ
กาแฟมาขายค่ะ
ค่ะ
สบู่หน้าขาวตัวขาว
ตัวไหน ออกตัวไหนคะชี้ให้แม่ดูหน่อย ฮะ เอาตัวไหนคะ เอาเอามาแล้วคือบซี่ ใส่ตัวไหนเอาหงายขึ้นหงายขึ้น เอาหงายขึ้นชี้ให้แม่เนี่ยเอาตัวไหน มันจะออกตัวไหนเนี่ย สีหน่อยสีหน่อยเร็ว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  เอฟ ซี รออยู่ลูก หงายขึ้น หงายขึ้นค่ะไม่ใช่งอคว่ำหลัง เอาตัวไหนตัวไหนมันจะออกตัวไหน เจ็ดหนึ่ง จริงเหรอ อันนี้ใบเก่าของเมื่อวานนี้เนาะของเซียนโคราชเนาะ ออกตัวไหนลูกสีใหม่ ตัวไหนคะ ชี้หน่อยสิ เร็วๆโอ้คอหยังคอหยัง เวลาคอหยังน้ำไผ่ จะออกตัวไหนเนี่ย มันจะออกตัวไหน ตัวนั่น ตัวไหน จะออกตัวนั้นบ่โอ้โห โอ้ตัวไหน ชี้หน่อยเอามาแล้วชี้หน่อย เอาเอามาแล้วสี่สี่ทำไมอะ ออกตัวไหนออกตัวไหนลูก เอาออกตัวคำแพงบ่สิมีหนึ่งบ่ฮะ เลขสิมีหนึ่งบ่ออกคำแพงบ่ คำแพงปีเจ็ดเดือนโอ้โหตรงกับเจ็ดหนึ่งเพิ่นสี่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะ เอฟ ซี เมื่อกี้ คำแพงปีเจ็ดเดือน ก็แสดงว่าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งโอ้ เดี๋ยวแม่เพ่นพาไปเบิ่ง ถ่ายมอเตอร์ไซค์อีก <laughs> โอ้ยเสียดายนะมันยังเจ็ดหนึ่งอีหลีค่ะเนาะ ยังเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดหกเนาะค่ะ เอฟ ซี ยังบ่ออกเนาะ นี่ยังลูก มายังน้ำอีกแล้ว ตัวไหน ออกอีกซะบ่ ยังเจ็ดหนึ่งกับอ่าเจ็ดหกเนาะค่ะมันบ่ยังบ่ออกเนาะ เอฟ ซี เนาะ เฮ้ย สกปรก ถูกไหมลูกถูกไหมถ้าถูกยิ้มหวานหน่อย คำแพงสี่เจ็ดหนึ่งเนาะค่ะตัวเลขตัวเก่าค่ะปล่อยแม่แม่สิไปทาย เลขให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนไป เข้าไปทางใน จะล้มนะ คำแพงเนาะ มาเบิ่งเลขนำกันค่ะ เอฟ ซี ว่า ของเมื่อวานนี้มีผู้ใดเขาแน่เนาะ นี่ค่ะคำแพงสี่ให้เมื่อกี้นะคะใบเก่าของเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบแปดเนาะคำแพงสี่ให้เจ็ดหนึ่งเด้อค่ะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเนาะ เมื่อนี้ก็จะเอาคลิปแนวทางฮานอย วิ่งรูดแม่นๆของผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็ของอาจารย์ไสวเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเด้อค่ะ นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ของผู้ใหญ่ของอาจารย์ไสวเนาะ เข้าตัวรูดศูนย์เนาะค่ะตัวประกบมาด้วยกันเนาะตัวประกบมาด้วยกันก็คือแปดกับห้าเนาะแปดห้าเนาะ ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์เนาะค่ะ เอฟ ซี เข้าตัวหนึ่งเนาะตัวประกบก็มาตัวรูดก็มาเนาะ ส่วนของผู้ใหญ่ใจดีสามกับสองเนาะ มาเบิดทั้งสองตัวเนาะค่ะ เอฟ ซี ตามนี้เนาะ มาเบิ่งของมือนี้กันเลยค่ะ นี่ค่ะ มือนี้ค่ะของผู้ใหญ่ใจดีให้มาสามกับสองคือเก่านะคะ เอฟ ซี สามกับสองคือเก่าเด้อค่ะตัววิ่งตัวรูดของเพิ่น ให้มาสามกับสองเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ผู้ใดมีตัวดีตัวเด็ดอยู่ใส่เอามาจับใส่เอาเนาะ นี่ค่ะแคปหน้าจอเด้อจ้า ของผู้ใหญ่ใจดีส่วนของอาจารย์ไสวเนาะ วันนี้ก็ให้สามกับสองคือกันเนาะ อาจารย์ไสวให้มาสามกับสองบนล่างเนาะตัวประกบให้มามีหนึ่งมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดเนาะค่ะ ตัวประกบมีห้าตัวคือเก่าค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดก็จับใส่เอาเนาะ แล้วแต่ดวงบางคนก็จับถูกบางคนก็จับบ่ถูกค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ตัวประกบของอาจารย์ไสวจะชอบมาด้วยกันนะคะ เอฟ ซี ให้เลือกเอาเนาะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเนาะ แนวทางฮานอยของผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็อาจารย์ไสวเนาะ วิ่งรูดสามกับสองมาตรงกันเลยค่ะ เอฟ ซี ตัวเดียวกันเลย ตำแหน่งเดียวกันเลยค่ะ สามกับสองคือกันเนาะ ส่วนตัวประกบของอาจารย์ไสวจะมีหนึ่งมีสามมีสี่มีหกมีเจ็ดเนาะ แคปหน้าจอเด้อจ้า เอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะบ่ว่าจะเข้าหรือจะหลุดเนาะ ตัวเลขทุกตัว ที่เพนเอามาลงทางช่องให้ก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะ เซียนทุกเซียนอาจารย์ทุกอาจารย์ที่ให้มาก็หวังจะอยากให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้ถูกกันเนาะ ถ้าผิดพลาดเพิ่นก็ว่าขอโทษขออภัยนำเนาะ เพิ่นก็บ่อยากให้ผิดพลาดเนาะ ตัวเลข ผิดพลาดเป็นธรรมดา จ้า อีหยังลูก อะไรคะ คนเก่งไหนจะออกตัวไหนนี่ชี้หน่อยวันนี้น่ะ วันนี้ไม่บอกเหรอหืม วันนี้ไม่บอกเลยคะ คนสวย ไปไหนอีก ไปทำไม อ้าว คุณประหัส วันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ไป
คำแพง
มาลูก
ออกมาแล้วลูก มาบอกเลข เอฟ ซี หน่อยลูก มา อย่าไปกวนพ่อแล้ว พ่อตอบไลน์อยู่ แล้ว เก่งมาก มา
พี่ฝนนะ
ออกมาแล้ว มาให้แม่ด้วย มา
แม่กินด้วยปะ
ขอบคุณจ้า เก่งมากเลย
มาที่เกา
กลับไปคือเก่าหาพ่อเพิ่น
มาที่เกาเต้
อยากอ่อนพอติอ่อนพอติพอสิไปทำงานปะแล้วติ
อืม
ติโอ้
อืม อืม
รักพ่อหน่อยสิรักพ่อหน่อย ไอ้ยิ้มหวานด้วย นี่เก่งมากไอ้ยิ้มหวานแข่งกันดู สองพ่อลูกยิ้มหวานให้ เอฟ ซี ดูหน่อยวันนี้
ไหนแม่ไหนแม่
ไหนพ่อเรียกพ่อดิ
ยิ้มเหรอยิ้ม
ยิ้มหวาน <laughs> ยิ้มหวานใส่กัน <laughs> เลขสิบเอ็ด วันนี้เลขจะเข้าแน่นอนเลยของคุณได้หรือยังฮานอยแล้วก็ลาว
ยังไม่เขียนให้เลย
ยังไม่ได้ทำให้เลยใช่ไหม
ใช่
แต่ตอนนี้ลงคลิปของอาจารย์ไสวและก็ผู้ใหญ่ใจดีไปก่อนเนาะ
อะไรลูกขออะไร
ขอหยังล่ะเฮ็ดไปทั่ว
ขอเงินเห็นเงินหรอกเงินหรอก้
โอ ของเงิน โอ้เงินหลายเห็นเงินแล้ว เอาให้ดูหันสิเอาไปใส่
เอาไป นี่
จะเอาไปทำอะไรคะ ไม่ได้ใบเดียวบ่ยอม เอายังยังยังซองมึงอยู่เอา
นี่เนี่ยเอาไปเดียวพอแล้ว
หนูจะไปใส่ไหนไป
ซื้อนมมันเดี๋ยวกัน
หนูจะไปไหนเอามาเบิ่งเอาได้เงินแล้วสิไปใส่
ไปครับ จักเงินคำแพงคู่มือนี่ เก่งหลายบ๊ายบาย
เออบ๊ายบายพร้อม
ไปหาขึ้นนมมันนี่
<laughs> ได้เงินแล้วบ๊ายบายพร้อม
โอ้ยเก่งหลาย
ใส่กระปุกไหมไม่ใช่ขนม
หยอดกระปุกดีกว่า มันไม่ต้องไปแล้ว มันแดดร้อนแล้วคำแพงหยอดกระปุกไหม เออบ่หยอด เขาบ่หยอดเนี่ยบ่หยอดก็บ่หยอดตัว
ไป
ตามนี้นะคะ เอฟ ซี วันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง น้องคำแพง channel เฮงเฮงรวยๆ ไปด้วยกันกับแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะวันนี้มีลาวพัฒนาเนาะเพราะว่าเป็นวันจันทร์ค่ะ
ไปนี่
เอฟ ซี อย่าลืมด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ทะเบียนบ้านด้วยนะคะ เอฟ ซี สองสามสี่นะคะ แม่เพนฝันเกี่ยวกับบ้านเนาะเพราะว่า ฝันว่า มี ยายคนหนึ่งบอกให้เฮ็ดขันหาแต่ง ย้ายหิ้งพระย้ายอีหยังนี่ล่ะเนาะ ฝันเกี่ยวกับบ้านเนาะน่าจะมีทะเบียนบ้านเนาะสองสามสี่เด้อค่ะ เอฟ ซี ทะเบียนบ้านเด้อค่ะ เอฟ ซี อย่าลืมเด้อค่ะ คลิปนี้แม่เพ่นก็ขอลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีจ้า อย่าลืมทะเบียนบ้านนะคะสองสามสี่แล้วก็เจ็ดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ตามนี้นะคะ